แล้วเราก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ
พี่พี่ฝนไปให้รันโรงแรมเนี่ยฝนตดฝนตดแล้วพี่
วันนี้ก็เป็นฝนตกนะครับ น้องเอฟกับ
คือฝนตัว
นี่คือนี่ฝนตดฝนตรวจ
ชาวแก๊งเรา ชาวแก๊งเราวันนี้มาทำอะไรกันดูดูสภาพนะฮะ
นั่นคือ
ดูสภาพ ของ
ถ้าไปตรงนี้เปียก
สิ่งของที่มาอยู่กับพื้น
กูได้หมวก
เปียก
ฝนฝนเปียกฝนตกได้หมวก
อ่ะดูครับสภาพตอน
เปียก
อะไร
นี้อ่ะ
เนี่ยกูดิโอ้โห
ฝนเปียก ฝนตกระวังเปียก
สองคนนี้ฮะ
อะไรไม่มีตังค์แล้ว
ฝนเปียกระวังตรวจฝนสดระวังเปียกฝนเปียกระวังปวด
เฮ้ย
พอเมานี่เหลือนมากนะฮะแต่ละคน
สักการเรายัง
ขับรถดีเว้ย
สักเรายัง
ขับรถดีเว้ย
โอ้โห ขาวจั่วเลยแฟด นะ ไอ้เหี้ย
โอ้ก็เท่อะ
เนี่ยเป็นไงอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันโดนนะ
ลูก ลูกสองอ่ะไม่มีแน่นอน
ไอ้เหี้ยว่าตายตายกูดิมึงไปแท็กให้กูเดี๋ยวกูเอาไปให้
ไปถ่ายเนื้อโพสไปถ่ายเนื้อกับแก้มกับแก้ม
กูถ่ายวิดีโอเฮียมึงให้กูแท็กด้วยอะไร
เอากับแก้มด้วยไงถ่ายกับแก้มด้วย
ถ่ายแก้มด้วยเปิดเปิดฝาถ่ายด้วย เปิดฝาถ่ายด้วย
นะครับสภาพนี่นะครับก็อาหารของเรา
ฝาถ่ายเลย อ่านมือนี่ในในวันนี้ในวันนี้
อาหารมื้อนี้นะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู
ลืมถ่ายสุด
อ่า
สุดแล้วก็เลยแม่จิ๋ว
นี่เป็น
กาโต
เนื้
ลืมถ่ายกาโตไว้
อย่างนะฮะของวันนี้
กาโต
เดี๋ยวเปิดเพลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวแปดวันเต็ม
นี่ก็แฟร์นะครับแฟร์
ไป
ชาวแก๊ง
ฮารุฮารุ
นี่เฮียเพชรนะครับคงจะจำกันได้จากคลิปที่แล้วนะฮะ
โมเร เอเอเอ
ทุกคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไปรับลงอีก
วันที่แล้วพลาดเอง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็แก้ตัวได้นะฮะ
เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี
โอ้ถ้ามึงถ้ามึงจะ
วันนี้เป็นเด็กดีครับเฮียเพชรทานนี่ครับโอ้โหนี่ครับของเฮียเขาฮะ
ไอ้โอ๊ต โอ๊ต โอ๊ต ถ้ามึงจะกลับมามึงบอกกูด้วยโทรบอกกูก่อนด้วย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูไปซื้อเนื้อไว้เลย
อันนี้น้องเอฟครับน้องเอฟครั้งที่แล้วไม่ได้ไปกับเรา
ไอ้เอฟ มึงมามึงก็โทรบอกกูด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะผมก็ไม่อยากจะออกสื่อเท่าไหร่
โอ้พูดกันในเทียนก็ได้เฮีย พูดกันในเทียนก็ได้
ก็รู้อยู่แล้วขับตอนไหน
งั้นไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับนี่คลิปสองของชาวแก๊งครับสวัสดีครับ
สักหน่อย